สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Idle Adventure ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตำแหน่งตัวละคร สิบ ตัวสำหรับการสร้างทีมเริ่มต้นให้อีกครั้งหนึงนะครับ โดยจะ based on stage เป็นหลักนะครับ แต่ก็สามารถประยุกต์ใช้ในคอนเทนต์ตีบอสต่างๆ เพิ่มเติมได้โดยการเปลี่ยนตำแหน่งตัวสักตัว สอง ตัวนะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เอ่อหน้าตาทีมทั้ง สิบ ตัวที่ผมจะแนะนำวันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับก็คือตำแหน่งแท้งครับแท้งเนี่ยนะครับจะค่อนข้างจำเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นระดับกลางๆนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นระดับสูงแล้วดาวเยอะนะครับก็อาจจะมีการถอดแท้งออกในบางด่านได้ แล้วก็ใช้ตัวสถานะนะครับในการหยุดศัตรู หรือว่าหยุดบอสได้นั่นเอง ตอนนี้ตัวแทงที่ดีที่สุดนะครับจะเป็นลิปโป้นะลิปโป้เนี่ยนะครับมีความสามารถในการแทงนะครับเทียบเท่าใกล้เคียง หรือว่าอาจจะมากกว่ารูเคเชียเลยด้วยซ้ำนะ แต่จุดเด่นที่สำคัญกว่าก็คือลิปโป้นะครับจะมี debuff นะครับที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมเราทั้งทีมได้ทำให้ลิปโป้นะครับเป็นเหมือน ทู in วัน ครับ เป็นตัวเพิ่ม damage และก็เป็นตัวแทงด้วย อนาคตอาจจะมีตัวเพิ่ม damage แยกออกมา ในกรณีนั้นเนี่ยเราอาจจะไปจับคู่เล่นกับลูเคเชียหรือว่าแทงตัวอื่นได้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับลิปโป้จะเป็นตัวเดียวที่มี debuff อันนี้ แล้วก็เป็นตัวแทงด้วยทำให้เราประหยัดสล็อตในอนาคตไปได้เยอะมากครับใครที่มีลิปโป้ก็เชียร์ว่าลิปโป้เลย ถามว่าลิปโป้มีข้อเสียไหม มีข้อเสียสำหรับคนที่ดาวน้อยครับ เพราะว่าพอเราเล่นไปถึง stage สูงๆนะครับลิปโป้เนี่ยจะมีค่าแม่นที่ไม่เยอะใช่ไหมครับ เพราะว่าเราดาวต่ำเนาะ ถ้าเจอ monster ที่ดาวสูงมากจริงๆอ่าต้องบอกว่า monster ที่ stage สูงมากจริงๆเนี่ยแล้วเขามีค่าหลบหลีกเยอะ ตอนเปิดเกมนะครับ เปิดไฟที่ลิปโป้วิ่งเข้าไปเนี่ยมันอาจจะตีไม่โดนหรือว่าตีไม่ cri นะครับทำให้เอ่อเสกโล่อมตะไม่ได้ ก็อาจจะล้มได้ในตอนนั้น ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดาวน้อยนะ แต่ถ้าเกิดดาวเยอะโดนตี สองสาม ทีไม่ตายเนี่ยก็สบายๆครับกดยาสู้เอาได้นะ ส่วนลูเครเชียนะครับก็จะมีจุดเด่นกว่าลิปโป้ตรงที่ว่าเริ่มมาเขาสร้างเกราะขึ้นมาเลยทำให้เริ่มเกมมาเนี่ยเขารับ damage ได้ชัวร์ๆแน่ๆ แต่ว่าการเลี้ยงเกราะนะครับในระยะยาวแล้วเนี่ยลิปโป้จะมีเกราะที่ดีกว่า เพราะว่าเกราะของลิปโป้นะครับมันจะเลี้ยงได้ตลอดเวลา refresh ได้ตลอดเวลา พอลิปโป้ตี crit ปุ๊บก็เสกโล่ใหม่โล่ใหม่โล่ใหม่ได้เรื่อยๆ ส่วนของลูเคเชียต้องรอ skill นะครับเพื่อใช้สร้างโล่ขึ้นมา ถ้าในระหว่างติด cooldown สิบ วินาทีเนี่ยถ้าเกิดเกราะแตก นางจะไม่สามารถสร้างเกราะขึ้นมาใหม่ได้ในจังหวะนั้นนะครับ ยกเว้นว่าคุณจะลด cooldown ทันอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ลิโป้จะสามารถ refresh ได้ตลอดเวลาตราบใดที่ติด cri แล้วก็ตีไม่ miss ตีไม่ติดเกราะศัตรูนะ ส่วนเฮเวนเนียกับชันชัลเลอร์นะครับจะเหมือนกับลูเคเชียเนาะแต่เป็นการ์ดแดงนะครับ ในส่วนของไวเซอร์น็อกซ์แล้วก็อารีจะเป็นในส่วนของอมตะก่อนตาย ตรงนี้เนี่ยเออหลังๆมาจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วใน stage นะครับแต่ว่าจะได้ใช้ในส่วนของพวกหอคอยกับ arena ซะมากกว่าครับ ตำแหน่งต่อมานะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือตัว buff อัตรา critical ให้ทีมครับ ตรงนี้เนี่ยอัตรา critical จะส่งผลให้กับการใช้ เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเมื่อตัวละครตีติด critical เพราะฉะนั้นแล้วตัว buff critical เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆในทีมไม่สามารถถอดออกได้นะ โดยผู้เล่นใหม่นะครับก็จะแนะนำเป็นอลิสหรือว่าเซล่าอลิสนะครับจะ buff ได้แค่สายธนูนะ ส่วนเซล่าจะ buff ได้แค่สายดาบครับ ตรงนี้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณจะบิวเป็นทีมแบบไหนขึ้นมาก่อน แต่ถ้าเกิดคุณมีราเชลแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการ หนึ่ง ดาวนะครับในการปลดล็อกระบบศักยภาพ แล้วไปเสริมนะครับ option อัตรา critical มา มันจะสามารถแจก buff critical ให้กับทุกคนครับ ไม่ใช่แค่ธนูกับดาบนะครับ ฟังก์ชันแล้วก็ตัวโล่ก็สามารถรับ buff อัตรา critical ได้ ตำแหน่งต่อมาครับเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ผมจะควบรวมกันนะครับ ก็คือตัวที่สามารถลดอัตราการหลบหลีกของ monster ได้ และตัวที่เพิ่มค่าความแม่นยำให้กับทีมเราได้ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเออมันสามารถใส่ทั้ง สอง แบบได้นะ แต่ว่าในคอนเทนต์ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าตอนนี้มีระบบใหม่เข้ามาคือระบบเครื่องประดับนะครับ เดี๋ยวพอเพื่อนๆเริ่มปลดเครื่องประดับแล้วเนี่ยมันจะชดเชยในส่วนของ spike ได้ระดับหนึ่งนะ ถ้าเอ่อคอนเทนต์ณปัจจุบันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยยังไม่ค่อยจำเป็นแล้วที่ต้องใส่ spike ในตอนนี้ ยกเว้นว่าดาวของทีมคุณจะน้อยมากๆ แล้วคุณไป stage สูงมากๆเอ่อแล้วมันแบบว่าเหมือนกับความห่างของแม่นกับหลบศัตรูเนี่ยมันต่างเกินไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะลองใส่ spike เข้ามาแทนตัว buff damage หรือว่าตัว damage สักตัวหนึ่งได้นะ เพื่อที่จะให้ค่าแม่นของทีมเพิ่มขึ้นมา ถ้าเรา damage พอเราก็สามารถผ่านไปได้ครับ โดยความสำคัญนะครับผมจะให้โซอีนะครับเป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะ แล้วก็รองลงมาจะเป็นโนโฮโคอีสองตัวนี้เหมือนกันก็คือโนโฮนะครับจะ buff ให้กับตัวธนูนะครับแล้วก็โคอีจะ buff ให้กับสายดาบนะ ส่วน spike นะครับอย่างที่บอกไป สาม ตัวแรกจะเป็นตัวลดอัตราการหลบหลีก monster ซึ่งมันจะได้ผลมากกว่านะครับการเพิ่มแม่นยำให้กับทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดทีมเราเป็นทีมดาวน้อย เวลาใส่ spike เข้าไป ค่าแม่นที่ได้มันจะไม่เยอะ พอไปเทียบกับการที่เราไปลดหลบ monster ตรงๆแล้วเนี่ยลดหลบนะครับมันจะทำส่วนต่างได้สูงกว่ามากๆเลย ก็จะแนะนำเป็น สาม ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าไม่มีจริงหรือว่าขาดจริงๆ ค่อยไปเพิ่ม spike มาอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปครับ ตำแหน่งต่อมานะครับจะเป็นตำแหน่งเพิ่มความเสี่ยง critical แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นตำแหน่งตัวเดียวกันนะครับก็คือ No Ho Pro E ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆยังไม่มีโซ E นะครับแล้วใช้ No Ho Pro E อยู่ ก็ไม่ต้องไปใส่เดลโลนเพิ่มเปลืองช่องครับผมไปใส่ตัว damage อื่นหรือว่าใส่ spike แทนก็ยังได้นะ ตรงนี้เนี่ยนะครับเอ่อถ้าคุณมีโซ E แล้วคุณสามารถใช้เดลโลนได้ เพราะว่าตัวโซ E เนี่ย เขาจะมีค่าการลบหลบหลีกนะครับมากกว่าโคอี้กับโนโฮแล้วก็ถ้าเกิดคุณทำดาวสูงขึ้นมาได้เนี่ยมันจะมีค่าแม่นยำที่สูงกว่าตัวแดงด้วยนะ จึงสำคัญกว่านะครับแล้วก็ใช้งานได้ครอบคลุมกว่า แล้วเราก็ไปใส่ตัว buff ความเสียหาย critical เป็นเดลโลนไปเลย เพื่อที่จะแจก buff แบบสูงกว่าโนโฮโคอีนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกนะ ถ้าเกิดเออเราใช้โนโฮโคอีแล้วคุณก็ไปใส่ damage เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวต่อมาครับตัว buff พลังโจมตีนะครับก็พื้นฐานก็จะเป็นฮาวกับหมิงหมิงครับฮาวจะเป็นตัว buff สายธนูหมิงหมิงจะเป็นตัว buff สายดาบนะครับในส่วนของทาราครับทาราเนี่ยจะ buff ได้แค่สายธนูเท่านั้น แต่ทาราจะเป็นแบบกด skill ใช้แจก buff นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่ได้มี uptime ตลอดเวลาเหมือนฮาวข้อดีของทาราคือมัน boost เยอะกว่า แล้วก็ทาราเป็นตัวการ์ดทอง ถ้าคุณมีทารานะครับที่มีดาวสูง หรือว่า หนึ่ง ดาว สาม ดาวขึ้นไปนะครับสามดาวเนี่ยจะสามารถใส่เครื่องประดับเพิ่มความเสียหาย critical ได้ มันจะทำให้ทารานะครับสามารถช่วยทำ damage ในทีมได้ด้วย ก็ถ้าเกิดเป็นกรณีนี้สามารถใช้แทนฮาวได้ แต่ถ้าเกิดทาราคุณศูนย์ดาวนะครับก็เก็บเข้ากลุ่มไปเลยครับผมใช้ฮาวยาวๆครับ ส่วนตัวละครที่ดีที่สุดก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นไอรีนนะ ไอรีนนี่จะเป็นตัวละครที่สามารถ buff ได้ทุกสายครับ เหมือนกับพวกเดลโลนั่นเองครับ ตัวต่อมาครับตำแหน่งที่ หก ครับ ตัวสร้างสถานะหยุดการเคลื่อนไหวครับ อันนี้จะเป็น key สำคัญสำหรับผู้เล่นสายฟรี แล้วก็สายเติมน้อยมากๆในการช่วยให้คุณผ่านด่านได้ หรือช่วยให้ตัวแท้งของคุณเอาชีวิตรอดไปได้นั่นเองครับ นั่นก็คือตัวที่สามารถสร้างสถานะให้บอสได้ โดยบอสนะครับใน stage ช่วงที่ หนึ่ง จนถึงประมาณเอ่อสามพันหกเนี่ยจะมีแค่บางด่านเท่านั้นที่มันไม่สามารถแปะสถานะผิดปกติได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคือใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นโจ๊กเกอร์สายธนูกับโครบสายดาบ อันนี้แล้วแต่ว่าเราบิวทีมอะไร ส่วนถ้าเกิดขยับขึ้นมานะครับ คุณได้เอเรียลมาใส่เอเรียลได้ หรือคุณจะใส่เอเรียลกับโจ๊กเกอร์ไป สอง ตัวเลยเพื่อ stun รัวๆก็ได้นะครับ ถ้าเป็นการ์ดทองนะครับจะมี สาม ตัวที่แนะนำก็คือเบริก้าคานเฮรอน แล้วก็อิซาเบลล่าครับอิซาเบลล่าจุดเด่นคือตีแรงแต่ว่าจะตีช้า ต้องเล่นคู่กับเจฟนะครับตัวละครที่ buff speed ได้ ส่วนคานเฮรอนกับเบริก้าจะเป็นตัวละครที่แนะนำมากกว่านะครับคานเฮรอนตีเร็ว สถานะรัวนะครับตี cri มีแข็งทื่อกด skill มีไฟช็อตด้วยมี สอง ซี ซี เลย ส่วนเบริก้านะครับจะเชียร์มากกว่าคานเฮรอนตรงที่ว่าเบริก้าเนี่ยมีตีธรรมดาติดแข็งทื่อเหมือนคานเฮรอน แต่ว่าเบริก้าจะมี debuff นะครับห้าม heal ใส่ศัตรูได้ ห้า วินาที ตรงนี้เนี่ยนะครับใน stage หลังๆนะที่เป็น stage เกาะแสงจันทร์ขึ้นไปเนี่ยพวกบอส S ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันจะเริ่มมีการ regen เลือดที่เร็วขึ้นทำให้เอ่อตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวห้าม heal เนี่ยมันจะช่วยหยุดการ regen ของศัตรูได้ทำให้เราสามารถทำ damage ได้เร็วขึ้น หรือว่าจบบอสได้เร็วขึ้น หรืออาจจะทำให้จากจบไม่ได้เป็นจบได้เลยก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือมันช่วยให้ตัวแท้งของเราไม่รับภาระมากจนเกินไป อย่างกรณีของลูเคเชียเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีตัวสถานะช่วยเนี่ยบางครั้งเจอศัตรูที่เป็นบอสแมวเนี่ยมันสามารถข่วนทีเดียว สิบ ครั้งนะครับเออห้าครั้งข่วน สอง ทีเนี่ยโล่แตกเลยก็ทำให้ลูเคเชียเนี่ยอาจจะสร้างโล่ไม่ทัน ตรงนี้เนี่ยเบริก้าก็จะไปช่วย stun บอสทำให้บอสเนี่ยสามารถเอ่อตีลูเคเชียได้ช้าลงนะครับ ตัวต่อมาครับตำแหน่งลดเกราะครับตำแหน่งลดเกราะเนี่ยจริงๆแล้วไม่ไม่ fix นะครับไม่บังคับนะครับว่าต้องมีเพราะว่ามันอยู่ที่ตัว damage ในทีมเราด้วย ถ้าเกิดตัว damage ในทีมเราเนี่ยยังไม่เก่งพอเนี่ยใส่ตัวลดเกราะไปก็ไม่ได้ boost damage เท่าไหร่นักนะ อันนี้เพื่อนๆต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่าใส่ตัวลดเกราะกับใส่ตัว damage เพิ่มอันไหนแรงกว่านะครับอันนี้ต้อง test เป็น ไอ ดี ไอ ดี ไปเนาะ โดยตัวลดเกราะที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นอินกริดนะครับเพราะว่าอินกริดเนี่ยนอกจากลดเกราะที่สูงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเท่าซีตันแล้วระยะเวลายังเป็น สอง วินาทีดีกว่าซีตันด้วยแล้วก็ตัวอินกริดนะครับเป็นสายดาบทำให้มี damage นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะอินกริดนะครับทำ damage ได้แรงด้วยเป็นเหมือนตัว damage ที่มีลดเกราะนะครับเป็นตัวที่ดีที่สุดในระยะยาวนะส่วนรองลงมาผมจะเชียร์เป็นยูริก่อนครับยูริเนี่ยนะครับลดเกราะน้อยกว่าอินกริดกับซีตันนะแต่ว่าข้อดีของยูริคือมันมีเอ่อเวลา debuff สองวิแล้วก็มันเป็นตัวละครที่มีลบ buff นะครับสามารถเอาไปใช้ลงคอนเทนต์อื่นๆต่อได้ดีมาก ตรงนี้ใน stage เนี่ยลบ buff ยังไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ว่าใน stage เอ่อในคอนเทนต์อื่นเนี่ยลบ buff ถือว่าค่อนข้างดีมีประโยชน์เลยก็เริ่มต้นมาแนะนำเป็นยูรินะครับส่วนซีตันนะครับจะเป็นตัวที่เก่งมากตัวหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นที่มีดาวน้อยเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หนึ่งคือมันบางนะครับสองคือมันตี cri ไม่เออมันต้องใช้ค่า cri สูงมากเพราะว่า debuff ของซีตันมันอยู่หนึ่งวินาทีนะครับมันน้อยมากๆเลย มันจำเป็นต้องติด cri แทบทุกช็อตที่มันตี เพราะฉะนั้นแล้วการทำหนึ่งดาวหรือว่า ห้า ดาวเนี่ยมันจึงค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับตัวนี้นะทำไมซีตันถึงเป็น debuff หนึ่งวินะครับเพราะว่ามันลดเกราะแบบหมู่ได้ครับอันนี้คือความเทพของซีตันนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิด end game ขึ้นมาจริงๆเนี่ยซีตันห้าดาวขึ้นมาเนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเฮโร่นะครับตัวนี้เนี่ยจะมี skill ลดเกราะนะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ระบบเครื่องประดับมาแล้วทำให้ตัวการ์ดแดงเนี่ยอย่างยูริเองก็ตามเนี่ยสามารถเอ่อใส่เครื่องประดับแม่นเอยอะไรเอยได้นะครับการ์ดทองสามารถใส่ cri damage เพิ่มได้ทำให้การ์ดม่วงเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจแล้วในปัจจุบันนะก็เชียร์ว่าอาจจะใช้เป็นยูริไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องใช้ตัวน้องหมานะ ตัวต่อมานะครับตัวที่แปดนะครับตัวนี้จะเริ่มหายากหน่อยนะครับก็คือเจฟกับออลลี่นะครับเป็นตัว buff ความเร็วในการโจมตีนะออลลี่เนี่ยนะครับจะเป็นตัว buff ได้แค่สายดาบเท่านั้น ข้อดีของออลลี่คือยิงไกลแล้วก็ออลลี่ตีหมู่นะสามารถไปลงคอนเทนต์อย่างหอคอยหรือว่าฟาร์มวิจัยต่างๆเนี่ย arena เนี่ยได้ค่อนข้างดีกว่าสะดวกกว่าเจฟนะครับส่วนเจฟนะครับจะเป็นเหมือนเซเว่นไนท์ตัวอื่นคือ buff ให้กับทุกสาย ให้โล่ก็ได้ให้ฟังก์ชันก็ได้จึงเป็นตัว end game สำหรับตัว buff speed นะก็เชียร์ว่าใครมีเจฟก็ปรับมาใช้เจฟแทนนั่นเอง ทีนี้ครับ ถ้าเกิดเรามีทั้ง แปด ตัวละคร แปด ตำแหน่งครบแล้วเนี่ย มันจะขาดอีกแค่ สอง ช่องครับ ก็คือตัว Damage Dealer ตรงนี้เนี่ย Damage Dealer สอง ตัวที่แนะนำจะเป็นลินกับเอสนะครับในปัจจุบันเนาะถ้าไม่มีก็อาจจะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ เป็นคิริเอลเป็นเซบาสเตียนนะ ส่วนถ้าเป็นการ์ดแดงเนี่ยนะครับก็จะเชียร์เป็นวิกตอเรียจินจูปี้แล้วก็ลูลี่ครับวิกตอเรียกับจินจะมีข้อดีเรื่องของการมี buff cri ในตัวเองนะครับทำให้ทำ damage ได้ค่อนข้างเสถียรต้นเกมจะ damage ได้ดีมากเพราะว่ามีค่า cri เยอะกว่าชาวบ้านเขา ส่วนจูปี้กับลูลี่นะครับจะเด่นเรื่องระยะยิงนะครับแต่ว่าจะไม่มีพวก buff critical เหมือนกับวิกตอเรียกับจินนั่นเองทำให้ damage อาจจะเวียงเวียงหน่อยนะ แต่ว่าใช้ได้ทั้งคู่ครับก็เลือกใช้งานตามเหมาะสมได้เลย ถ้าตำแหน่งไหนขาดนะครับก็สามารถเติมเต็มด้วยตำแหน่งตัว damage เพิ่มเติมได้ หรือใส่ตัวสถานะนะครับเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นทางเลือกครับ ก็อันนี้เป็นอัปเดตนะครับทีม เศษนะครับเริ่มต้นนะครับตอนนี้ meta ปัจจุบันประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้นะครับใครที่มีตัวละครเหล่านี้ก็สามารถหยิบมาใช้งานได้ตอนนี้มีระบบเครื่องประดับมาแล้วสามารถอัพแม่นเพิ่มได้ทุกตัวละครทำให้ตัวละครหนึ่งดาวเนี่ยสามารถผ่านด่านได้ไกลขึ้นเยอะมากๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับส่วนใครอยากเติมเงินนะครับก็ขอฝากร้าน Nutty Shop นะครับรับเติม Seven Knights Idle Adventure นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยเติมถูกกว่าเติมปลอดภัยร้านเปิดมาหลายปีแล้วมีตัวตนถูกต้องชัดเจนตรวจสอบได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า